สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันมีเมนูขนมปุยฝ้ายมาฝากค่ะ สูตรนี้นะคะ ไม่ฝืดคอ หวานกลมกล่อมกำลังดีค่ะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะ ให้เรานะคะ ใส่แป้งค่ะ 225 กรัม ตัวนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ร่อนรวมกับตัวผงฟู 5 กรัมค่ะ ทำการร่อน 1 รอบค่ะ หลังจากที่ร่อนแป้งเรียบร้อยนะคะ ก็เขี่ยๆให้มีรูตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ตอกลงไปเลย ใช้ไข่ไก่แช่เย็นจัดนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ ตีตัวไข่แดงให้พอแตกค่ะ คลุกเคล้าตัวไข่นะคะ ลงไปในแป้งค่ะ จากนั้นให้เติมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าตัวนี้ใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 200 มิลลิลิตรค่ะ คลุกเคล้าน้ำและแป้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปที่ 200 กรัมค่ะ คลุกเคล้าน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากับแป้งค่ะ จากนั้นนะคะ จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปเพื่อเป็นการดับคาวของตัวไข่ค่ะ ตัวนี้ถ้ามีก็ใส่นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หรือจะสามารถใช้เป็นกลิ่นใบเตย กลิ่นนมแมว หรือกลิ่นอื่นๆตามที่ทุกบ้านมีก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะ นำสารเสริม SP นะคะ ปาดลงไปที่ตัวตะกร้อมือถือไฟฟ้าของเราค่ะ ปาดไปที่หัวตะกร้อแบบนี้นะคะ ใช้ปริมาณอยู่ที่ 8 กรัมค่ะ ใช้ตะกร้อมือถือแบบไฟฟ้านะคะ ตีด้วยความแรงต่ำสุดนะคะ นาน 1 นาทีค่ะ หลังจากที่ครบเวลาค่ะ ให้เรานะคะ ปรับความเร็วของตัวเครื่องค่ะ มาเป็นที่ความเร็วสูงสุดเลยนะคะ ตีต่อโดยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่ครบเวลาค่ะ ให้เรานะคะ ปรับความเร็วของเครื่องมาที่ต่ำสุดค่ะ ตีต่อไปอีก 3 นาทีนะคะ โดยในระหว่างนี้ให้ค่อยๆทยอยใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนชาลงไปด้วยค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ เราก็ทำการหยุดตัวตะกร้อค่ะ แล้วเดี๋ยวนำตัวตะกร้อออกจากโถแป้งนะคะ สังเกตตัวแป้งของเราที่ได้นะคะ ความหนืดความข้นของตัวแป้งจะประมาณนี้ค่ะ ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ เวลาที่เราดึงพายหรือตะกร้อขึ้นมาเนี่ย จะมีลักษณะพับเป็นรอยของริบบิ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำการแบ่งแป้งออกมาทั้งหมดเป็น 4 ส่วนนะคะ ผสมสีตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ โดยวันนี้ตันทำเป็นเนื้อแตงโมสีเหลืองและสีชมพูนะคะ สำหรับสีผสมอาหารนะคะ ตันใช้เป็นของวินเนอร์นะคะ ทั้ง 3 สีเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเนื้อของแตงโมนะคะ ตันก็จะใส่ตัวงาดำลงไปด้วยค่ะ อันนี้ตันก็นำงาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็นำมาผสมลงไปในส่วนผสมของตัวแป้งเราค่ะ ให้เราผสมสีตามชอบค่ะ เมื่อได้ทุกอย่างตามต้องการแล้วเดี๋ยวนำไปหยอดลงพิมพ์กันนะคะ วันนี้ถ้วยที่นึ่งนะคะ ตันใช้เบอร์ 3219 ค่ะ 1 สูตรในการทำนี้นะคะ จะนึ่งออกมาได้ทั้งหมด 12 ถ้วยค่ะ หลังจากที่จัดเรียงตัวพิมพ์เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาหยอดขนมกันนะคะ ชั้นแรกค่ะ ตันจะใช้เป็นตัว เนื้อแตงโมนะคะ ก็มีสีเหลืองและก็สีชมพูนะคะ ชั้นที่2จะเป็นส่วนของเปลือกสีขาวค่ะ ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องหนามากนะคะ และชั้นสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเปลือกแตงโมนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะผสมสีเขียวเข้มลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นตัวลายแตงโมค่ะ สำหรับตัวลายแตงโมนะคะ อันนี้ตันลืมกดวิดีโอถ่ายนะคะ ก็คือผสมสีให้เข้มขึ้น จากนั้นค่ะนำใส่ลงไปที่ถุงร้อนนะคะ มัดปากแล้วก็ค่อยๆบีบขีดเส้นลายตามในคลิปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ เขี่ยให้เกิดตัวลายๆค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ตัวปุยฝ้ายแตงโมของเราก็พร้อมที่จะนำไปนึ่งแล้วนะคะ สำหรับลวดลายนี้ตกแต่งได้ตามชอบเลยนะคะ หรือว่าใครจะไม่ทำลวดลายนี้ก็สามารถทำเป็นสีพื้นออกมาได้เลยค่ะ เมื่อขนมของเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำขนมขึ้นนึ่งค่ะ นึ่งไปประมาณ 1-2 นาที ปรับไฟกลางค่ะ ต้องปรับไฟกลางก่อนที่จะปิดฝานะคะ ไม่เช่นนั้นขนมของเราจะหน้าไม่แตกค่ะ หลังจากปิดฝาค่ะ ให้เราจับเวลาไปที่ 15 นาที ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ เมื่อนึ่งจนครบเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อขนมค่ะ ให้รีบเปิดฝานะคะ อย่าให้น้ำหยดลงไปค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าขนมของเราค่ะ หน้าแตกสวยงามทุกชิ้นเลยนะคะ ทำการปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการยกลงออกไปพักให้ขนมของเราเย็นนะคะ โดยการที่เราจะต้องเอาเนื้อขนมนะคะ ออกจากถ้วยอลูมิเนียมด้วยนะคะ พักวางตรงบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ รอจนขนมของเราเย็นก่อนนะคะ สำหรับสูตรนี้ที่ได้ค่ะ ตัวเนื้อขนมจะมีความหวานละมุนนะคะ แล้วก็มีความหอมค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ไม่ฝืดคอแต่อย่างใดเลยค่ะ เดี๋ยวดูเนื้อข้างในขนมนะคะ จะสังเกตค่ะว่ามีความนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรในการทำขนมปุยฝ้ายที่ทางคิดเช่นไอได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว